สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม อ่าตอนนี้เราอยู่กับช่วงอ่า หุ้นดีเพื่อนขอนะครับผมเนาะก็อ่าเป็นหุ้นของอ่า Smart Telecom นะครับผมอ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอ่าอนะครับผม นะที่เพื่อนๆเขาคอมานะครับผม ก็ดูจากภาพรวมของกราฟนะครับผมนะครับ คือเราก็ พอมองเห็นว่าเนี่ย เทรนด์มันเริ่มที่จะเกิดตรงนี้นะครับผมก็คือการย่อปรับตัวลงมานะครับผม เนาะ <coughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้อาจจะเป็นอ่า ในรูปแบบอ่า diagonal นะครับผมนะผมก็นึกชื่อนาน <laughs> ช่วงนี้ภารกิจเยอะนะครับผมมันอาจจะตื้อๆนิดหน่อยนะครับผมอ่า แต่ถ้าเกิดเรามองก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับผมเนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะ เราก็จะเห็นได้ว่า เขาเนี่ยกำลังทำอ่า อ่าในรูปแบบของอ่า symmetrical triangle นะครับผมเนาะคือมันออกข้างมาอย่างนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมจะวาดอ่าเดี๋ยวผม จะลอง ทำกรอบให้เพื่อนๆดูนะ เอา ก็คือแพลตฟอร์มที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ย คือสุดสัปดาห์เนี่ยส่วนมากเนี่ยเขา เขาจะอ่า อ่า หลังๆมาเนี่ยเขา เขาจะแบบอัพอัปเดตอ่า อัปเดตอ่าซอฟต์แวร์ของเขานะครับผม คือผมอัดคลิปเนี่ยอัดวันเสาร์ใช่ไหมพอเสร็จวันวันศุกร์เนี่ยเขาก็จะปิดเซิร์ฟ แล้วก็อัปเดต โปรแกรมของเขานะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องมาเปิดในแพลตฟอร์มนี้นะครับผมเนาะอ่ะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์ไหนเขาเขาไม่ปิดอ่าอัปเดตเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูในแพลตฟอร์มตรงนั้นเนาะเพราะว่ามันมี detail หลายอย่างที่แบบ อยู่ในนี้มันไม่มีนะครับเนาะ อ่ะ เนี่ย อันนี้คือเอ่อ symmetrical triangle นะครับผม ก็เทรนมันมาอย่างนี้ ย่อลงมาหนึ่ง สอง สามเอ่อหนึ่ง หนึ่งเอ่อหนึ่งตรงนี้สอง สาม สี่ ห้านะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ให้ตรงนี้เป็น A นะ ให้ตรงนี้เป็น A เอายี่สิบนี่แหละ เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสีดำ A นะครับผม ย่อลงมาอีกก็เป็น B เด้งขึ้นไป ก็คือเป็น C นะครับ เด้งลงมาก็เป็น E ขย่งนิดหน่อยนะครับผม ไอ้ D ก่อน D นะครับผม คืออาทิตย์นี้ก็ภารกิจแบบเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวเราจะมามาเปิดกราฟแค่หุ้นที่แบบเพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับผม เดี๋ยวไว้อาทิตย์ไหนแบบคือแบบผมว่างเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไล่เก็บหุ้นที่แบบเคยอัปเดตก่อนหน้านี้เนาะ เรามาอัปเดตติดตามกัน เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้แบบภารกิจเยอะจริงๆนะครับผม อ่ะ เห็นไหม เนี่ย A A ลงมา B ไป C นะครับผม C ลงมา D เนี่ย จาก D ไป E พอจบแพทเทิร์นนะครับผม ถ้ามันจบอยู่ E นะครับผม ทิศทางหุ้นเนี่ย มันก็จะไปฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับ เนี่ย ราคามันก็จะ ร่วงลงมานะครับผม มันเป็น symmetrical triangle นะครับผม แต่เราก็ต้องดูเทรนด์มันด้วยนะครับ ว่าเทรนด์มันเนี่ย มัน มันมาในทิศทางไหนนะครับผมเนาะ อ่า เฮ้ย ตรี ตี ตรีคอล อ่า triangle อ่า symmetrical triangle อ่ะ นะครับผม นี่คือรูปแบบของ symmetrical triangle นะครับผม ราคามันก็ร่วงลงมา ซึ่งปัจจุบันนี้ ยังมองไม่เห็นเลยนะครับว่า ว่าพี่เขาเนี่ย จะกลับได้เมื่อไหร่นะครับผม อุ้ยลงมาลึกมากนะครับผม ลงมาลึกแบบ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ของเขาอยู่แถวๆ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือลงมาย่อแบบ ย่อแบบลึกสุดใจเลยนะครับผม อืม นะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาตีพี่โบดูนะครับ พี่โบแบบ extension อ่า เรามาตี Fibo ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย เขาพยายามยึกยักยึกยักที่จะมารับเนี่ย ตามเส้น Fibo เลย อันนี้ก็ อ่า เดี๋ยวนะ อยู่ราคาแถวๆ Fibo เนี่ยให้มาราคาแถวๆ อ่ะหกบาทสิบตังค์อ่ะแถวนี้นะครับ แล้วก็อีกแนวหนึ่ง เห็นได้ว่าเขาก็พยายามมายึกยักยึกยักแถวนี้นะครับผม แถวแถวเอ่อ เนี่ยห้าบาทสิบสองตังค์อ่ะ นะครับผมตามเส้น Fibo เลยนะ แล้วอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็ภาวนาเหลือเกินว่าอย่าลงมาเลยนะครับผม แต่แถวสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็เดี๋ยวให้ราคาเป็น สามจุดห้าศูนย์ นะครับผม ซึ่งถ้าเขาลงมาจริงๆเนี่ย โอ้ถือว่าลึกแบบลึกสุดใจมากเลยนะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผมให้จับสัญญาณ อาร์ เอส ไอ นะครับผม ต่อให้ราคาเขาย่อลงมาจริงๆเนี่ย นะครับ ต่อให้ย่อลงมาจริงๆนะ อาร์ เอส ไอ ยังไงก็ต้องยกโลนะครับผม เขาถึงจะมีโอกาสในการกลับตัวเนี่ย อาร์ เอส ไอ ต้องกลับตัว เอ้ย ต้อง ต้องยกโลนะครับผม ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยมันจะดิ่งลงมานะครับ จะดิ่งลงมายังไงก็ช่างนะครับผม นะ แต่ อาร์ เอส ไอ ต้องยกโลนะครับผม ถึงจะมีโอกาสในการกลับตัวเนาะ ราคาตรงนี้คืออยู่ อยู่ระหว่าง อ่า อ่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ อ่า สองร้อย สอง อ่า สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คือราคาระหว่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนสีสักหน่อย เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมเขาย่อลงมาเนี่ยถึงไม่ถึงว่ากันอีกทีนะครับผมถึงไม่ถึงเนี่ยว่ากันอีกที แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยต้องจับสัญญาณ อาร์ เอส ไอ นะครับผมถ้า อาร์ เอส ไอ เขายกโลยกโลยกโลขึ้นเนี่ยมันก็จะทำ bullish divergence นะครับผมหุ้นของเขาถึงจะมีสิทธิ์กลับตัวนะครับ เนาะสำหรับอ่า Smart Telecom นะครับผม คือก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย ไอ้ตรงบริเวณที่เขาที่เส้นฟิโบตีลงมาเนี่ยมันมันก็มีนัยยะหมดเลยนะครับผมเนี่ย เห็นไหมไอ้ไอ้ก้อนที่เขาย่อลงมานี่ก็ยึกยักยึกยักอยู่แถวนี้ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นแนวรับหมดเลยเนี่ยไอ้ตรงที่เขาเคยลงมาแล้วมันไม่หลุดนะนะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม อย่างตรงนี้ แถวแถวห้าบาทห้าบาทสิบสองตังค์เนี่ยตรงนี้ก็ยึกยักยึกยักอยู่นะครับ เนี่ย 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 นะครับ เดี๋ยวถอยกราฟลงมา ถ้าห้าบาทไอ้สามบาทห้าสิบตังค์เนี่ยก็คือลึกลึกสุดๆแล้วนะครับผมนะคือหวังว่าเขาไม่น่าจะลงมานะครับผม ก็คาดว่าคงคงจะไม่ลงมาเนี่ยเห็นไหม มันมีนัยยะนะครับผมซึ่งรอบนี้แบบ คือลงมาลึกจริงๆคือผมก็ไม่รู้นะว่า fundamental ของเขาเนี่ยมัน ปัจจัยพื้นฐานของเขาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมในบริษัทของเขา แต่ก็คือดูจากกราฟแล้วเนี่ย ถ้าเราเปิดกราฟดูเนี่ยอ้าว ก็คือถ้าเราเปิดกราฟดูเนี่ย เราเห็นเอ่อ symmetrical triangle เนี่ย มันจบขึ้น E ตรงนี้เนี่ย คือเราก็ต้องเข้าใจแล้วว่าบริบทของมันเนี่ย มันต้องย่อลงมา อ่าเพราะฉะนั้น เราก็ต้องระวังนะครับผมระวังเนาะเนี่ย คือจบขึ้น C นะครับผม อ่าจบขึ้น E เนี่ยเนี่ย มัน overbought overbought แล้วมันก็ต้องย่อนะครับผมจบขึ้น E ตรงนี้นะครับผม overbought มันก็ต้องย่อนะครับ นะ คือเราเราก็ต้องระวังเราเฮ้ยจบขึ้น C เนี่ยถ้าทำรูปแบบ pattern นี้แล้วเนี่ย ย่อแน่นะครับผมเนาะคือถ้าเราแบบตามตามมาแล้วก็แกะแกะกราฟมันเนี่ย เราก็พอที่จะเข้าใจว่าบริบทของมันนี่ไม่น่าจะไปต่อได้มันน่าจะย่อนะครับผมอืม เนาะ เนี่ย จังหวะที่มันเกิดเทรนเนี่ย ตรงนี้เนี่ย อันเนี้ย หนึ่งนะ สองนะ สามนะ สี่นะ ห้า อ่าถ้านับขึ้นไปนี่ก็เป็นอ่า อ่า เป็นอ่าอ่า impulse wave นะครับผม ทีนี้ impulse wave เนี่ยเราก็ต้องมาดูอีกนะครับผมว่าคลื่นสี่มัน overlap หัวคลื่นหนึ่งไหม คลื่นสี่ลงมา overlap หัวคลื่นหนึ่งเห็นไหมครับตรงนี้ มันไม่ใช่ Impulse Wave ธรรมดามันมันคือ Terminal Impulse Wave นะครับผม ถ้าเกิดเขาขึ้นไปห้าคลื่นแบบ Terminal Impulse Wave เนี่ย คือเราก็ต้องเข้าใจบริบทของมันว่าเวลามันลงมาเนี่ยมันลงมายับนะครับผมลงมายับนะ ส่วนมากจะลงมายับนะครับผมเราก็เฝ้าระวังไว้เลยนะครับผมลงมาลึกขนาดไหนก็ลงมาลึกจนเขาทำ oversold แล้วก็ทำ bullish นะครับผมเนี่ย ราคาไหลลงมาเนี่ยเขาเริ่ม อาร์ เอส ไอ เขาเริ่มยก low แล้วนะเนี่ยอ่าเริ่มยก low เริ่มยก low นะครับผมเนี่ยราคาลงมาแถวๆเดิมนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ยังยก low อยู่นะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะขึ้น ขึ้นไปทำคลื่น สี่ นะครับผมของ Symmetrical Triangle คือมันก็มีคลื่นย่อยอยู่ข้างในแล้วก็ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆนะครับผมคือถ้าเราตามกันมาเรื่อยๆเนี่ย ต่อให้แบบเรา เราจะมองภาพใหญ่ไม่ขาดยังไงนะครับผมแต่แบบอ่าอย่างเล็กๆเนี่ยตรงเนี้ยที่มันทำ Terminal Impulse Wave เนี่ยนะครับผมพอจบขึ้นห้าเสร็จปุ๊บต้องทำไงก็ต้อง take profit ไงนะครับผมเพราะว่าเรารู้เลยว่าเวลาเขาย่อลงมาเนี่ย มันจะย่อลงมาแบบยับนะครับผมอ่า พอภาพใหญ่มันเฉลยออกมาว่ามันเป็น Symmetrical Triangle นะครับผมจบขึ้น E ตรงไหนดูตรงเมาส์ผมนะจบขึ้นขึ้น E ตรงนี้ทำ อาร์ เอส ไอ ทำ Overbought แล้วด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องย่อลงมา แต่ถามว่าย่อลึกขนาดไหนเนี่ยผมรู้ไหมผมก็ไม่รู้ผมก็ตีฟิโบนะครับผมแล้วก็ แบ่งไม้เก็บนั่นแหละนะครับผม อืม ก็หนึ่งไม้สองไม้แล้วก็มารอเก็บแถวนี้สามไม้นะครับผม แต่ที่สำคัญเราก็ต้องแบ่งขายไว้ด้วยเนี่ยเวลาเขาทำ overbought เนี่ยไม่งั้นเราจะไม่มีกระสุนเก็บนะครับเวลาเขาย่อลงมาเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยพูดเป็นประจำว่าการแบ่งไม้ซื้อแบ่งไม้ขายเนี่ย อ่ามันคือการกระจายความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมอ่ะสรุปครับ Smart Telecom นะครับผมนะ แนวรับ สุดท้ายที่เรา หวังว่าเหลือเกินที่เขาจะไม่ย่อลงมาเนี่ยก็คือสามบาทห้าสิบตังค์นะครับผมแนวต้านแรกอยู่ที่ห้าบาทสิบสองตังค์แล้วก็หกบาทสิบตังค์นะครับผมตามเส้นฟิโบที่ตีลงมานะครับ จากที่เคยเป็นแนวรับที่มีนัยยะตอนนี้เป็นแนวต้านที่มีนัยยะแล้วนะครับผมอ่า สำหรับคนที่มีของ อ่า สำหรับ Smart Telecom นะครับผมก็ อ่าถ้าแบบห้าบาทมีแล้วอ่ะสมมติห้าบาทมีแล้ว หกอ่าหกบาทสิบตังค์ก็เก็บมาแล้วห้าบาทสิบสองตังค์ก็เก็บมาแล้วถ้าเขาอยู่แถวนี้ก็ปล่อยเขาไป ไม่ต้องไปทำอะไรฮะ ยิ่งเข้าไปแล้วเขาลงต่อเนี่ยมันยิ่งมันยิ่งหนักนะครับผมเวลาถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยมัน มันมันจะไม่ไปไหนมาไหนเอานะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเขาลงมาสามบาทห้าสิบตังค์ค่อยเก็บ ถ้าไม่ลงมาก็ไม่ต้องเก็บนะครับผมก็ทิ้งทิ้งไว้แล้วก็รอสัญญาณให้เขาเนี่ยทำ bullish divergence สวยๆนะครับผมไม้สามไว้เข้านะครับเนาะ สำหรับ Smart Telecom นะครับผมอืม แต่ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีแนวโน้มที่จะบอกว่าจะกลับตัวเลยนะครับผมสำหรับ Smart Telecom เนาะก็คือยังคง เอ่อ ไหลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่ออีกทีนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับ Smart Telecom นะปัจจุบันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอืม โอเค ตัวต่อไปนะครับอนะครับผม เดี๋ยว ผมหาชื่อเต็มของอก่อน อไทยเราเนี่ย <laughs> นะ มันชื่อเต็มอะไร อ อินสไปร์ อ Development อ่าโอเคโอเคอ่ะมาถูกตัวแล้วนะครับผม โอ้โห อะไรครับเนี่ยต้องบอกว่า <laughs> อุ้ยไหลลงมายับเลยนะครับผม นะ โอ้อ่ะ คือ นะครับผมคือคือไม่รู้ว่าทุนเพื่อนๆอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับผมไม่รู้ว่ายัง ยังสบายดีกันอยู่ไหม นะครับผมแต่ผมเห็นตรงนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เขายกโลนะครับผม นะ ถึงแม้ว่าหุ้นเนี่ยจะไซด์เวย์ออกข้างนะครับ โอ้โห หลายการเหลือเกินนะครับผม แต่เขาย่อลงมาเหมือน เหมือนจะทำ descending ยังไงไม่รู้นะครับ โอ้ยเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเหมือนเขาทำรูปแบบนี้อยู่นะครับผม เส้นเทนไลน์มันนะ นี่คือ อันนี้ผมผมแทงไว้นะ แต่ไม่รู้เขาจะทำไหมนะ นี่คือ descending นะครับผม อ่า Triangle Descending Triangle นะครับผม อืม นี่คือ Descending Triangle แต่เขายังทำไม่เสร็จนะ A B C นะครับผม เหลือ D แล้วก็เหลือ E นะ ถ้าเกิดเทรนเข้ามาทางนี้นะครับผม เอาเป็นตัวนี้ก็ได้ ถ้าเกิดแบบเทรนเข้ามาทางนี้จริงๆนะครับผม เนี่ย ตรงนี้ก็เป็น A นะครับผม เด้งขึ้นมาเป็น B นะ ตรงนี้เป็น C นะครับผม เขาต้องขึ้นมาทำ D แล้วค่อยจบ E นะครับผม ถ้าเทรนเข้ามาทางนี้จริงๆนะครับผม หุ้นมันต้องเบรกนะครับ อ่า หุ้นมันต้องเบรกนะครับผม แล้วอีกอย่าง อาร์ เอส ไอ เนี่ย เขาทำ อ่า เขายกโลทำ bullish เอ่อ divergence แล้วนะครับผม เออ เอาสิ แต่อย่าเสียทรงนี้นะ แถวแถวยี่สิบสองบาทแถวๆเนี่ย เอ่อ ต้องรับให้ได้นะครับผม อืม ดูสิ ฐานเขาอยู่ไหนกันแน่ อ่ะ ซูมเข้าไปนะครับผม อ๋อ ก็แถวแถวไอ้ยี่สิบสองตังนี่แหละนะครับผม อืม แต่อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะครับ โอ้ย ยี่สิบสองตังไม่ได้ ไม่ได้นะเนี่ย แท่งนี้มันลงมาเท่าไหร่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอแก้ราคานิดนึง ยี่สิบตังค์ไหมอ่ะ เออ แถวๆนี้นะครับผม ก็ยี่สิบตังค์ ยี่สิบเอ็ดตังค์นะครับผม ก็อย่าหลุดลงมานะครับผมเนาะ ก็มองเป็น อ่า descending triangle แต่เทรนของมันเนี่ย ในเมื่อขึ้น E มันจบตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมวาดขี้เลจังเลย วาดใหม่นะ มันขี้เลนะครับผม ไม่เอา นี่ อ่าวาดใหม่ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็คือเนี่ย คือตรงเนี้ยเราพอมองมองเห็นว่าเออเทรนของเขาเนี่ยในเมื่อขึ้น E มันจบตรงนี้นะครับผมของ Des อ่า descending triangle เนี่ยนะครับ มันต้องมีเบรกบ้างแหละนะครับผม เออ มันต้องมีเบรกบ้างนะครับผม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องรอให้เขาจบขึ้น D ดูตรงเมาส์นะ ขึ้น D แล้วย่อลงมาขึ้น E นะครับผมนะ มันถึงจะพอที่จะตี Fibo แล้วหาแนวต้านได้ แต่เทรนมันบอกว่าเฮ้ย มันมีความเป็นไปได้นะ ที่จะกลับตัวนะครับผมเนี่ยเพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยยก low เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะงั้นเราก็ให้แนวต้านแบบนัยยะที่มีนัยยะแบบทางสายตาแล้วกันนะครับผม ก็ตรงนี้ ศูนย์จุดหกหก นะครับผมนะ แนวต้านตรงนี้ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับผม ถามว่ามีนัยยะไหม แนวต้าน ศูนย์จุดหก ก็เนี่ยทั้งก้อนนะครับผม อ่า ศูนย์จุดสี่สอง มีนัยยะไหมก็เนี่ยนะครับผม เนี่ย ไฮเขาเคยเบรกขึ้นมาทำคลื่น B ตรงเนี้ย แล้วก็ไม่ผ่านนะครับผม ก็แนวต้านก็ สองที่นะครับผม แถวๆ ศูนย์จุดสี่สอง แล้วก็ ศูนย์จุดหกหก นะครับผม ถ้าคนยังไม่มีของ รอให้เขาจบคลื่น E ก่อน เนี่ย ตรงนี้ดูตรงเมาส์ผมนะ รอให้เขาจบคลื่น E นะครับผม แล้ว อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังคงทำ bullish divergence เนี่ย ยังไม่เสียเทรนนะครับผม ห้ามหลุด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับผม ห้ามหลุดนะครับ ถึงจะอยู่ในรูปแบบ descending triangle นะครับผม ถ้า ศูนย์จุดศูนย์สอง ไม่หลุดแล้ว อาร์ เอส ไอ ยังคงยกโลอยู่นะครับผม descending triangle แน่นอน ถึงตอนนั้นแล้วค่อยมาตีฟิโบหาแนวต้านละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ตอนนี้แนวต้านที่เราดูจากที่มันมีนัยยะนะครับผมเนาะ ก็ ศูนย์จุดสี่สอง แล้วก็ ศูนย์จุดหกหก นะครับผม อ่า สำหรับคนไม่มีของรอก่อน รอให้จบคลื่น E ก่อน แต่สำหรับคนที่มีของนะครับผม อืม ถามว่าหมดหน้าตักหรือยังนะครับผม ถ้าหมดหน้าตักก็อยู่เฉยๆนะครับผม เนาะ รอให้เขาจบ pattern นะครับผม แต่ถ้าใครแบบว่าเอ้ยยังเหลืออยู่ไม้หนึ่งนะครับผม รอจังหวะจบคลื่น E นะครับผม และ อาร์ เอส ไอ เนี่ย ยังคงยก low อยู่นะครับผม นะ แล้วเราค่อยเข้า แต่มีเงื่อนไขเดียวนะครับผม ถ้าหลุด ศูนย์จุดสองศูนย์ ลงมา คือหลุดระหว่างวันอะรอลุ้นนะครับผม แต่ถ้าหลุดแช่ในวันนะครับผม เพื่อนๆต้องยอม ยอม ยอมตัดขาดทุนนะครับผมเก็บทุนไว้เพื่อที่จะไปเล่นตัวใหม่นะครับผมนะสำคัญนะครับผมเนาะอันนี้คือแผนที่เราวางไว้นะครับผมเพื่อนๆก็ลองเอาไป adapt ใช้นะครับผมอันนี้คือคือแผนของผมนะผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนซื้อขายหุ้นสองตัวนี้นะครับผมนะครับนะเพื่อนๆก็ลองอ่าอ่าเอาไป adapt ใช้กับแผนที่ตัวเองมีอยู่หน้าตักที่ตัวเองมีอยู่แล้วก็ราคาทุนที่ตัวเองมีอยู่สำหรับใครที่ยังไม่มีทุนและชอบในตัวนี้นะครับผมอ่านะครับก็รอจังหวะให้มันจบขึ้น E ก่อนนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหุ้นสองตัวนี้โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นสองตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงบอลอีกครั้งนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีหุ้นกำลังตามอยู่นะครับผมแล้วอยากให้ผมเปิดกราฟเนี่ยมาแชร์ไอเดียกับเพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับผมดูว่าเรามองตรงกันไหมแตกต่างกันอย่างไรเนาะเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปนานๆก็มาโพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้นะครับผมผมก็จะได้นำหุ้นตัวนั้นน่ะมาเปิดกราฟแล้วก็มาแชร์ไอเดียกันนะครับผมแลกเปลี่ยนไอเดียกันนะครับเนาะอ่าเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับโอเคสำหรับสองตัวนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมได้กลับมาอัปเดตนะแล้วก็สำหรับหุ้นตัวไหนที่ผมเคยเคยอัปเดตแล้วก็แบบห่างหายไปนานก็โพสต์ใต้คลิปได้นะครับเพื่อตามให้หน่อยนะครับอืมตามให้หน่อยนะนะครับผมได้เหมือนกันนะครับผมผมก็จะรีบเอาหุ้นตัวนั้นกลับมาเลยนะครับเนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเขาอยู่ตรงนี้นะเนี่ยแถวๆหกสิบตังค์นะครับผมเนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยถ้าแบบจบขึ้น E ทะลุขึ้นไปก็กลับตัวนะครับผมสำหรับ อ นะครับอ่าโอเคสุดท้ายได้สุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวีดัสสวัสดีครับผม